พี่เนาะอ่ะพี่สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
พี่ชื่อพี่อะไรนะ
จำปีจตุชัยค่ะ
พี่จะ พี่จำปีนะพี่อยู่จังหวัดอะไร
ค่ะ หนองบัวลำพูค่ะ
หนองบัวลำพูอ๋อครับเอ่อพี่จำปีวันนี้มาประชุมสัมมนาอะไร
ค่ะ โสมเกาหลีอะค่ะ
สมเกาหลีเนาะ
ค่ะกินแล้วมันมันมันดีขึ้น
เหรอครับพี่จำปีเป็นอะไรก็มาก่อน
ค่ะ เป็นมะเร็งเม็ดเลือด
เหรอ
ค่ะ
อ๋อมันเป็นยังไงอ่ะ
มัน มันเป็นเม็ดมะเร็งกินเม็ดเลือดแดงอะค่ะต้องไปคอยเข้ายาสิบห้าครั้ง แต่เราเข้าได้กี่ครั้งแล้วครั้งที่แปดวันที่หกมกราเราไปเช็คร่างกายคุณหมอบอกว่าเม็ดเลือดยังดีอยู่ยังไม่ต้องเข้าก็ได้
อืม อืม
หลังจากที่เรากินโสมตัวนี้มาสามเดือนแล้ว
สมตัวไหน
โสมเกาหลีตังวิจับนะคะ
อ๋อนี่ที่ตั้งตรงเนี้ยนะ
ค่ะ
อ๋อกินมาสามเดือน
สามเดือนแล้วครบรอบเข้ายาวันที่หกมกราพอเราไปตรวจเม็ดเลือดเม็ดเลือดเรายังดีอยู่คุณหมอบอกไม่ยังไม่ให้เข้าก็ได้
อืม
ว่าเราต้องไปเข้ายาสิบห้าครั้งตอนนี้เราเข้าได้หกครั้งแล้ว
อ๋อพี่จำปีเป็นมานานแล้วเหรอ
ครั้ง เป็นไม่ได้หกปีแล้วค่ะ
หกปี เราเพิ่งมารู้จักโสมได้กี่เดือนนะ
เพิ่งจะรู้จักสมได้เข้าเดือนที่สี่แล้วค่ะแต่ก่อนกินน้ำผลไม้ร้อยอิน
อินทรา
อินทาแล้วก็เป็นของสมสมสกัดจากมังมังคุด
อืมเป็นเป็นโรคไอ้ที่ว่ามะเร็งเม็ดเลือดเหรอมันเป็นยังไงอาการอ่ะ
ค่ะ มันเป็นจะเป็น เหมือนไฟไหม้เป็นดำไปดำดำแล้วก็จะผมร่วงเวลาเข้ายาผมจะร่วง
เหรอ อ๋ออันนี้เราเขาต้องให้คีโมอะไรไหม
ให้
ให้เหรอ
ให้ตลอด
อ๋อเป็นมาหกปีอะนะ
หกปีแล้ว
เหรอแล้วพี่จำปีรักษายังไง
ก็ตามวิธีแพทย์สั่งมาก็ฉายแสงบ้างอะไรบ้างมาตลอด
มาตลอด แล้วมันมันดีขึ้นไหมหรือยังไง
มันก็
รู้สึกดีขึ้นไหมตอนที่รักษาปกติอ่ะ
ก็ไม่เท่าไหร่ก็ไปได้มาได้แต่มันมันไม่เต็มที่อะค่ะ
อืม
ผมก็ร่วง
อ๋อ
พอเรากินสมตัวนี้ผมเราก็เริ่มขึ้น
อ๋อหลัง คือหมายถึงว่าหลังจากพี่จำปีทานโสมได้กี่เดือนนะสามเดือน
สามเดือนแล้วค่ะ
ก่อนทานกับหลังทานเนี่ยนะมีความรู้สึกยังไงบ้างอย่างก่อนทานเนี่ย
ดีดีดีขึ้นมากค่ะคือผิวพรรณมันจะ ลอกออกไปแล้วก็ผมมันก็จะขึ้นเองอะค่ะโดยที่เราไม่ได้ใช้สารอะไร
อืม เหรอ
ค่ะ
อ๋อ
ผมก็จะขึ้นเอง
แล้ว แบบเรี่ยวแรงอะไรอย่างเงี้ยก่อนทานเนี่ยเรี่ยวแรงดีไหมหลังทานแล้วเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย
ก่อนยังไม่ได้ทานจะไม่มีเรี่ยวแรง
อืม
จะปั่นจักรยานไม่ได้ค่ะแต่เดี๋ยวนี้สามารถปั่นจักรยานไปได้แล้ว
อ๋อหลังจากทานโสมเกาหลีตรงกุจับเนี่ยนะ
ค่ะ
อ๋อแล้วพี่จำปีทานยังไงเวลาทาน
เพราะตอนเช้า เขาบอกว่าก่อนอ้วนอยากอ้วนให้กินก่อนอาหาร
อืม อ๋อหมายถึงว่า
ก็เลยต้องกินก่อนอาหาร
แล้วเอาเดี๋ยวก่อนใครแนะนำโสมเกาหลีตรงกุจับ
โสมนี่เป็น คุณพ่อศักดิ์สิริ
อ๋อเป็นญาติกันหรือว่าคนบ้านเดียวกัน
เป็นคนเป็นญาติกันค่ะ
อ๋อครับ อ่าแล้ววิธีรับประทานทานยังไงนะพี่จำปี
ตอนเช้าครึ่งฝากับน้ำอุ่นแก้วหนึ่งค่ะ
ครึ่งฝาครึ่งฝาของขวดเนี่ยนะ
ก่อนนะ ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ตอนเย็นก็ครึ่งฝาก่อนอาหารค่ะ
อืม
ถ้าเขาบอกว่าถ้าอยากควบคุมน้ำหนักให้กินหลังอาหารแต่เราอยากอ้วนเราก็ต้องกินก่อน
อ๋อกินก่อนอาหาร
ค่ะ
อ๋อพอหลังจากกินได้ก็ช่วงที่กินเนี่ยมีอาการยังไงบ้างไหมแบบอาการกระทุ้งโรคหรืออะไรที่เขาเคยเป็นกันมีไหม
ไม่ไม่ไม่มีค่ะไม่มีเขาบอกว่าจะมีอาการคันแต่เราก็ไม่เป็นเขาบอกจะอาเจียนเราก็ไม่เป็นไม่ไม่ไม่มีอะไรสักอย่างเลย
อืม อืม
ปกติดีทุกอย่าง
ทานควบคู่ไปกับยาหมอหรือเปล่า
ควบคู่กันค่ะ
ควบคู่กันไป
ค่ะ
ตอนนี้ทานมานานเท่าไหร่แล้วนะ
นี่จะเข้าเดือนที่สี่แล้วค่ะ
เดือนที่สี่หมดไปกี่ขวดละ
ค่ะ หมดขวดใหญ่ไปสองขวดแล้วค่ะ
ขวดใหญ่ไปสองขวดเนี่ยที่ที่เห็นอยู่ตรงหน้าพี่จำปีเนี่ยนะ
ค่ะ
อืม
นี่ก็ลองจะเริ่มกินเริ่มสั่งไปแต่จะเปลี่ยนเป็นตัวยา เห็น
เค ดี
เคดี
พอลิน่าเคดี
ค่ะ
อืม
จะเปลี่ยนเป็นตัวนี้ค่ะเพราะว่าคุณพ่อบอกว่าตัวนี้เราสามารถปรับสภาพเราได้แล้วเราควรจะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นมั่งอย่างนี้ค่ะ
อืมครับ ตอนนี้ก็คือทานยาโสมเกาหลีตงกุจับการรักษาตามแพทย์แผนปัจจุบันควบคู่กันไป
ค่ะ
ตอนนี้อาการคือ
ดีขึ้นค่ะ
อืม
เรี่ยวแรงเยอะ
ไปไหนมาไหนก็
ไปไหนมาไหนได้จากที่เราขับรถเองไม่ได้
อืม
แต่นี้เราสามารถขับรถไปไหนมาไหนได้ข้ามจังหวัดเราก็ไปได้
อืม
เราสามารถขับรถได้ทุกอย่างแต่ก่อน เป็นรถปิกอัพเราจะขับไม่ได้ ไม่มีแรงแต่เดี๋ยวนี้เราสามารถขับได้
เหรออ๋อพี่จำปีก็ขับรถปิกอัพได้ด้วยนะแต่ตอนเป็นเนี่ยไม่มีแรงเลย
ค่ะ ไม่มีแรงเลย
ที่ว่าหกปีที่ผ่านมาเนี่ยนะ
ค่ะ
พอหลังจากทานโสมแล้วก็ สุขภาพร่างกายแข็งแรงขึ้น
อย่างแรงดีจากผมก็รู้ว่าผมมันขึ้นค่ะ
เหรอ เออคือ
ผมขึ้นเยอะ
เหรอ
เห็นบอกว่าผิวนี่นะ
อืม
ผิว
เหรอ
ดำและลอก
ดำไหม
เหรอไหนพี่จำปีผมดูใกล้ๆหน่อยนะขออนุญาตนะ
ตอนนี้ขาวแล้วนะ
ตรงหน้าเนี่ยจะเป็นดำไปหมดเลยค่ะตรงช่วงหน้าเนี่ย
อืมผมขอดูใกล้ๆ อ๋อเมื่อก่อนนี่จะลอกไง
ดำดำไปหมดแล้วมันก็ค่อยๆลอกออกอะค่ะแล้วก็ใช้น้ำอุ่นน้ำชุบผ้าอุ่นค่อยนวดออก
อืม ค่อยๆซับค่อยๆเช็ด
ค่ะ
อืม โสมเกาหลีตรงกุจับ
แต่ก่อนจะดำดำมากเลยค่ะ
อืมพี่จำปีว่าโสมเกาหลีตรงกุจับเป็นไงบ้าง
ดียอมรับดีมาก
อืมตอนนี้พี่จำปีก็ทำเป็นธุรกิจด้วยใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อที่สาเหตุที่เปิดใจทำเพราะว่า
คือเราลองแล้วมันดีกับเราจริงมันเห็นผลเรา
อืม
แล้วก็สามารถบอกกับคนอื่นได้แบบเต็มปากเต็มคำว่ามันดีจริงค่ะ
อืม อืมครับ
มาจากมาจากหนองบัวลำพู
ค่ะ
มาจากหนองบัวลำพู
ค่ะ
มาเข้าคอร์สอ่าอันนี้คอร์สอะไรเนี่ย
ครั้งแรกค่ะครั้งแรกค่ะ
ครั้งแรก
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 น้ำฝนนี่คอร์สอะไรที่นี่
อ่า professional ค่ะ
อืมนะอันนี้เป็น upline downline กันปะเนี่ย
ค่ะ
โอ้ อืมเยี่ยมเยี่ยม
ยัง
อ่านะก็ขอให้พี่จำปี สุขภาพร่างกายแข็งแรงหายจากโรคร้ายนี้นะแล้วก็ประสบความสำเร็จธุรกิจด้วยครับขอบคุณครับพี่จำปีขอบคุณครับร่ำรวยร่ำรวย
ค่ะขอบคุณ